ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่า ถ้าเขานะคะ ไม่คิดที่จะให้สถานะกับคุณ ไม่คิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้น แล้วทำไมไม่ออกไปจากชีวิตคุณสักที เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขาอะเป็นคนที่ตอนนี้นะ เขาต้องการที่จะมองไปในอนาคตข้างหน้า แปดไม้อะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นแบบลุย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  ไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะดราม่ากับชีวิต หรือชีวิตของเขาอ่ะมันเพิ่งผ่านการล้มเหลว การลงทุน การพัง การยับเยิน หรืออะไรก็แล้วแต่มานะคะ เขาก็เลยคิดว่าเวลาของเขาอ่ะมันจำกัดแล้ว เขาเลยได้แต่ในแต่ละวันน่ะมุ่งมั่นในเรื่องการหาเงินมากๆ เก็บเงินเก็บทอง อาจจะมีหนี้สินหรือว่ามีเรื่องที่มันไม่ค่อยโอเคสำหรับชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ มันเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ใช่มาเยอะ แล้วก็โดนคนโกง โดนคนไม่จริงจังหักหลังมากมายนะคะ เขา เขารู้สึกกับคุณว่าตัวคุณ ตัวคุณมีชีวิตที่ดี ตัวคุณเป็นคนสวย เป็นคนดี เป็นคนที่น่ารักอะแหละนะ ก็มีใจอะแหละ แต่ทีนี้ว่าเขาต้องเงียบนิ่ง เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจในด้านความรักสักเท่าไหร่ เก็บซุ่มตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองแบบเนี้ย แต่เขาอยากที่จะรู้เรื่องราวของคุณโดยตลอด เขาส่องมองคุณอะประจำนะคะ เขาเห็นว่าชีวิตคุณอะดี คุณมีความสุขดี คุณมีอะไรทำหลายอย่าง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ซึ่งแตกต่างจากเขาอะ หยิบจับอะไรก็มีแต่เสียเงินแล้วก็เสียทอง แต่เขาก็พอเห็นคุณเขาก็มีกำลังใจนะว่า โอ้ ชีวิตของคุณเนี่ยนะ มันมีการฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาเยอะ ไม่แตกต่างจากเขาหรอก แต่คุณน่ะก็ยังมีทิศทางที่ดี หรือคุณน่ะมีพลังงานที่เป็นบวกเสมอๆ อันเนี้ยเขารู้สึกดีมากๆ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันไม่เชิงว่ามันจะไม่ดีนะคะ Temperance มันจะดีต่อไปในอนาคต แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่มันจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายก่อน สิ่งไม่ดีออกไปก่อน และเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆก็จะตามมา ระยะเวลามันก็แล้วแต่มากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ะ อืม มันมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับบุคคลมากมาย ไม่ว่าบุคคลในฝั่งเขาฝั่งคุณ ความถูกต้อง มากกว่าความถูกใจจะต้องเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าไงขอขยาย หมายความว่าตอนนี้ที่มันไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ แล้วตัวคุณก็รู้สึกว่าเขา เขาทำไมถึงจะต้องมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณในเมื่อเขาก็ไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนหรือสถานะอะไรใดๆกับคุณใช่ไหม คุณถามคำถามนี้มาโดยเสมอ เพราะว่าคุณแค่ต้องการอยากรู้ว่าคุณจะเป็นใครในชีวิตของเขา เข้ามาคุยเพื่ออะไร จะมาในแบบที่คุณต้องการหรือเปล่า การเป็นครอบครัว การเป็นคนรัก การที่มีอนาคตในความสัมพันธ์น่ะ ไม่เคยได้คำตอบ แต่ก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ ไม่ออกไปไหนซะด้วย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่สามารถที่จะไม่มีคุณในชีวิตได้ อ้าว แล้วอย่างนั้นแล้วทำไมไม่มาสานต่อกันล่ะ ให้สถานะเป็นแฟนเป็นอะไรกันก็ได้ ทำไมไม่ให้อ่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันยังจะต้องผ่านขั้นตอนของชีวิตเขาก่อน ชีวิตของเขาอ่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มันมีเรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบถาโถมเข้ามา เขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่จะต้องดูแลใครอีกหลายๆคนก็ได้ เลยทำให้คนคนนี้บางครั้งเนี่ย อยากที่จะคิดเรื่องส่วนตัวของตัวเองบ้างเหมือนกันแหละ แต่ก็ยังคิดไม่ได้ เพราะถ้าคิดแล้วเขาจะมองว่าตัวเองเห็นแก่ตัวเกินไป ตัดช่องน้อยแต่พอตัวหรือเปล่า ก็เลยทำได้เพียงให้คุณอยู่ในชีวิตเขา รักก็รักแหละ แต่มันมีทางเลือกสองทางคือหนึ่ง ครอบครัวของเขา สองคุณ อืม แล้วนั่นก็คือเขาอะยอมรับแหละว่าเขามีใจให้กับคุณ และเขาก็ไม่เคยที่จะสนใจใครนอกจากคุณ เขามีการอยากพบอยากเจอคุณมากๆ มันเป็นเรื่องที่เขาคิด แล้วเขาก็จะต้องยับยั้งชั่งใจ เพียงเพื่อว่าจะต้องหาเงินให้เพียงพอ หรือมีฐานะที่ดีกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง คือสิ่งที่เขาคิดน่ะ มีเงินเยอะแล้วยังไงอะ Chariot ไม่ต้องกลัวหรอก สถานะคุณได้แน่นอน Chariot เขาให้ ให้แน่นอน เพราะเขาอยากที่จะให้ มันจะดูไม่กระดากจนเกินไป เพราะว่าไงอะ ตอนนี้มันยังไม่พร้อมอะไร หรือจะไปมีน้ำหน้าไปดูแลใครได้ ให้สถานะใครได้ ช้าๆหน่อย เขารู้สึกว่าแบบนั้น ใจอะอยากคิดเป็นแบบ Chariot ให้สถานะโดยเร็วอะแหละ แต่ ความเป็นจริงกับสิ่งในใจมันย้อนแย้งกัน ความพร้อมมันยังไม่มา มันก็เลยทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้ เขาชัดเจนน่ะแหละ ชัดเจนว่าเขาจะไม่ออกไปจากชีวิตคุณ แต่คุณกลับมองว่า อ้าว ไม่ออกแล้วไม่ทำอะไร แล้วอยู่เพื่ออะไร ก็อยู่เพื่อให้คุณน่ะยังคงอยู่ในชีวิตของเขา ถ้าคุณไม่อยู่ในชีวิตเขา เขาจะรู้สึกแย่แล้วก็เสียใจ เขาก็ตีกันในหัวเสมอว่า เออ แล้วทำไมเขาจะต้องทำแบบนี้กับคุณ ให้สถานะเขาก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมออกไปจากความเป็น เขาเรียกไง คนคุยหรือไม่ยอมออกไปจากคำว่ามีใจกับคุณเลยสักทีหนึ่ง แล้วก็มาดึงมารั้งคุณไว้ไหม เขาก็รู้สึกบางครั้งว่าเขาเห็นแก่ตัวเผื่อชีวิตคุณน่ะ มันน่าจะมีอะไรขึ้นมากไปกว่านี้เป็น The Sun น่ะ แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาจำเป็นจะต้องเห็นแก่ตัวแบบนั้นน่ะ เออ เพราะเขาไม่สามารถเลยนะ ที่จะให้คุณน่ะไปชอบคนอื่นได้ นี่แค่สิ่งที่เขาคิดในใจนะ เขาคงไปห้ามคุณไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นชีวิตของคุณใช่ไหม นี่คือโหมดของเขาที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ เออ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เพียงแต่เขาอาจจะ จะต้องรอเวลาน่ะ อืม จะต้องรอเวลาความพร้อมของเขา อะไรหลายอย่าง เขากลัวความผิดหวังว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นน่ะ มันก็คงแย่นะ เพราะชีวิตของเขาอะ เขาก็ยังต้องการคนที่จะมาอยู่กับเขา อืม ก็คือเท่าที่ดูอะ คนคนนี้อะ เขายังมีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งเขาจะต้องยังดูแลอยู่นะคะ ตราบเมื่อใดที่ตรงนี้มันเพลาลงอะ จนเขามีเงินเพียงพอที่จะดูแลคุณได้ หรือมันดีกว่านี้ มันก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นมากกว่าตอนนี้ สิ่งที่คุณรู้สึก ใช่ เดี๋ยวโชคชะตาของเขามันจะเปลี่ยนนะคะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอดหรอก มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปในแบบไหนอะ เออ การงานเขาน่าจะดีขึ้น ปีหน้ามั้ง ปีหน้านะคะ ตอนนี้มันยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะ ก็แล้วแต่คุณละกันน่ะ เนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นสิ่งที่เห็นนะ ปีหน้าเนี่ย หนึ่งไม้กับ Wheel of Fortune มันจะมีการเริ่มต้นเกิดขึ้น เริ่มต้นอะไรอะ เริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ย มันจะจบ มันจะจบภายในปีนี้แหละ ตัวเขาอะ อืม เขา เขาคิดอยู่เหมือนกันว่าชีวิตเขามันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น และหลังจากที่ดีขึ้นเขาจะทำอะไรไหม ทำสิ เขาจะทำแน่นอน ให้ความมั่นคงกับคุณ ให้คุณได้มั่นใจมากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้คุณไม่มั่นใจเลย คุณรู้สึกมืดแปดด้าน หาคำตอบอะไรไม่ได้ แล้วก็ยังออกไปไหนด้วยไม่ได้ หมายความว่าไม่อยากออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย แต่บางครั้งก็คิดแล้วจะอยู่ แล้วอยู่เพื่ออะไร แต่ก็ออกไปไม่ได้ เพราะเอ่อ เพราะเขาดึงใจคุณไว้อะ เพราะว่าคุณกับเขามันเชื่อมโยง เชื่อมโยงกันทางด้านความรู้สึก ก็ดึงใจคุณไว้ แล้วเหมือนกับเขาจะมีเซนส์มีลางเสมอว่าพอเวลาคุณจะไปอ่ะ เขาจะยอมไม่ได้ เขาจะยอมให้คุณออกไปไม่ได้ แล้วเขาก็จะนึกถึงคุณเสมอ เนี่ย พอนึกถึงกันเนี่ย มันเชื่อมโยงความรู้สึกได้เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวการรอคอยทุกอย่างอ่ะ มันจะใกล้ ใกล้เป็นผลแล้ว คือเขามีใจให้คุณมาเนิ่นนานแล้วแหละนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นแบบเจ้าชู้มาหลอกให้คุณเสียเวลาหรืออะไรหรอก เพียงแต่ว่าความพร้อมของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน คุณตอนนี้คุณอาจจะพร้อม คุณเป็นเดอะสตาร์ ชีวิตของคุณรุ่งโรจน์แล้ว แต่ชีวิตของเขาอ่ะ มันยังไม่ดีเท่าที่ควร แล้วเขาจะดึงคุณมาเพื่ออะไร แต่เขาก็ยอมไม่ได้หรอกที่จะให้ไม่มีคุณนะ เออ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเนี่ย มัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกที่จะตัดกันได้ง่ายๆ มีแต่วันที่เพิ่มขึ้น ความรู้สึกรักมากขึ้น มันรู้สึกดื่มด่ำ มันรู้สึกเยอะ เยอะ เยอะ จนกระทั่งแบบ เนี่ย อยากที่จะให้วันนี้พรุ่งนี้เคลียร์ปัญหาตัวเองให้จบเลยอ่ะ นะ ไม่อยากคิดมาก ไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอก ไม่มีใครอยากเป็นแบบนี้หรอกนะ เพราะสิ่งที่เขาอยากได้ เขาอยากได้คุณเป็นคนรักอ่ะ เขารักคุณ แต่คุณต้องอาศัยความอดทนนะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย บอกได้เลย ต้องอดทนถึงอดทนมากๆ ต้องรักตัวเองให้เป็น พอรักตัวเองเป็นเนี่ย มันจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ อืม เท่ากับการรอคอยของคุณอ่ะ มันรอคอยแบบมีเรื่องระยะเวลาความอดทน แล้วก็รอคอยแบบรู้คุณค่าของตัวเอง เขาอะนะ เขารู้สึกอยากเก็บกอดคุณไว้แบบเนี้ย ไม่อยากเลยอะ ที่เป็นแบบเก็บกอดแล้วก็มารู้ตัวอีกทีหนึ่ง คือคุณได้จากเขาไปแล้ว หรือคุณไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรืออะไรใดๆ เพราะว่าตัวเขาอะมองไว้แพลนเอาไว้ในหัวว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่คุณแค่เพียงต้องการอยากจะรู้ว่าจริงๆอะเขาอะให้คุณอยู่ในสถานะอะไรแค่นั้นเอง คุณก็ไม่ได้ว่าคาดคั้นว่าจะต้องวันนี้พรุ่งนี้นะ จะต้องมาขอฉันมาอะไรกับฉัน หรือก็เปล่า แต่ต้องการเพียงอยากรู้แค่วันนั้นน่ะว่าฉันอยู่ในสถานะอะไรคนในใจเธอเปล่าหรือไง หรือฉันเป็นอะไร เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งในชีวิตที่คุยด้วยแต่ยังไม่มีใจให้อะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็จะได้ไปไปซะนะไปในทางของคุณน่ะ คุณก็จะได้ไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ผิดนะที่ว่าคุณจะไปเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้มันตรงเขาเรียกว่ามันตรงกับสิ่งที่เขาคิดเหมือนกับที่คุณคิดหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าสิ่งที่คิดตรงกันคุณก็สามารถที่จะรอคอยเขาได้ เพราะว่ารู้อยู่นี่ว่ารอเพื่ออะไรใช่ไหมกับการที่ไม่รู้ว่ารอเพื่ออะไร แต่เขารู้ว่าการรอคอยของเขาอ่ะมันคือความสำเร็จ มันคือคุณ มันคือความรักที่สมหวัง มันคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เนี่ย คุณก็เท่ากับว่าเขาอ่ะมีใจให้กับคุณ แต่คุณต้องการเพียงคำพูดมาพูดเท่านั้นแหละนะ เขาจะพูดไหม อืม เดี๋ยวดูก่อน มีโอกาสนะที่เขาจะพูดและพูดอะไรหลายอย่างเชียว ไม่ใช่แค่เพียงอย่างเดียว แต่มันยังไม่ถึงเวลานะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ นี่ก็คือเป็นดวงโดยรวมนะคะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เดี๋ยวมันจะมีการเปิดใจคุยกัน คุยกันให้รู้เรื่อง ฮันนีมูน ฮันนีมูนก็อาจจะมีการได้เจอกันไปไหนด้วยกัน เนี่ยเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่ เขาจะต้องปรับปรุงชีวิตเขาก่อน เคมีของคุณน่ะกับเขาตรงกัน จะไปหลายครั้งแล้วก็ไปไม่ได้ อืม เขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณเป็นคนดียังไงอ่ะ ความรักดีๆก็จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟังนะคะ ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าไงร่วมทำบุญได้นะคะ เจดีย์หน้านิมิตนะคะใต้ description ด้านล่างนะ แล้วก็หน้าชุมชนก็จะมีเลขบัญชีอยู่ ทุกคลิปดูได้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย